สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอ ที่จะมานำเสนอทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งท่านอาจจะได้นำไปใช้นะครับในการทำงานนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ในช่องนี้นะครับช่อง YouTube Channel นี้นะครับ ซึ่งก็จะนำทิปและก็เทคนิคดีๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแทรก รูปภาพนะครับเข้าไปใน ไฟล์ pdf นะครับซึ่งหลายท่านอาจจะได้นำไปใช้นะครับเช่น เอาไปใช้ในการ แทรกรูปเข้าไปในไฟล์ pdf นะครับเพื่อสมัครงานนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะแล้วเขาให้ส่งเป็นไฟล์ pdf เข้าไปนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ สำหรับโปรแกรมที่จะใช้นะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่าโปรแกรม Foxit Readder นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมฟรีนะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ พิมพ์คำว่า Foxit Readder เข้าไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ท่านจะแทรกรูปภาพเข้าไปนะครับก็ต้องมา เปิดไฟล์นะครับเปิดไฟล์ที่ท่านต้องการจะแทรกรูปเข้ามานะครับ ตัวนี้ผมก็ จะใส่รูปภาพเข้าไปตรงนี้นะครับรูปภาพถ่ายเข้าไปตรงนี้เป็นแบบฟอร์มสมัครงานนะครับ อีกอันหนึ่งที่ท่านจะต้องเตรียมไว้นะครับก่อนที่จะ แทรกรูปเข้าไปนะครับก็คือ ไฟล์นะครับที่เป็น ในส่วนของรูปภาพนะครับที่ท่านต้องการจะแทรกเข้าไปนะครับ ไฟล์อาจจะ ได้มาจากการสแกนนะครับหรือถ่ายรูปมานะครับหรือจาก ไฟล์ที่ถ่ายเป็นรูปมาแล้วก็ไปตัดต่อมาก็ได้นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมก็จะเอารูปนี้เข้าไปนะครับ วิธีการนะครับก็ง่ายๆนะครับให้ท่านเปิดโปรแกรม Foxit Readder ขึ้นมานะครับ ซึ่งเปิดเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็เหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word ทั่วๆไปนะครับ วิธีการนะครับก็ ง่ายๆนะครับมาตามนี้เลยนะครับ ให้ไปกดที่ปุ่ม Home นะครับตรงนี้นะครับ Home นะครับ เนี่ยนะครับเป็นแท็บ Home นะครับตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับท่านให้ไป กดตรงนี้นะครับ Image Annotation นะครับตรงนี้นะครับ กด ปุ่มตรงนี้นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ จะสังเกตว่าเมาส์นะครับ ก็จะกลายเป็นรูป เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ให้ท่านนะครับไปลากนะครับ กดปุ่มเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากนะครับ พื้นที่ที่ท่านต้องการจะ แทรกรูปลงไปนะครับ ก็ผมจะเอาตรงนี้นะครับ ก็ คลิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ โปรแกรม Foxit Readder นะครับ ก็จะให้ท่านหานะครับว่า ไฟล์รูปภาพที่ท่านจะใส่เข้ามาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ท่านก็กดปุ่ม Browse นะครับ เพื่อหาภาพนั้นนะครับ ผมเซฟไว้บน เดสก์ท็อปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับนะก็เหมือนค้นหาไฟล์ทั่วไปนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ รูปจะรูปนี้เข้ามานะครับ ก็ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ หรือกดปุ่มโอเคก็ได้นะครับ โปรแกรมก็จะโชว์ภาพนะครับว่าเนี่ยภาพนี้จะเอาเข้ามานะครับนะ หลังจากนั้นท่านก็กด โอเคครับ รูปภาพก็มาแล้วนะครับนะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านสามารถที่จะย่อขยายได้นะครับ ย่อขยายได้นะครับ คลิกแล้วก็เป็นรูปลูกศรก่อนนะครับ จะเอาใหญ่เอาเล็กขนาดไหนก็สามารถที่จะย่อได้นะครับ ย่อได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือจัดแต่ง ให้ได้ขนาดตามต้องการนะครับ แล้วก็คลิกออกนะครับ หลังจากนั้นท่านก็เซฟนะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Save As นะครับ ผมจะ Save As ไว้ที่ ตรงเดสก์ท็อปนะครับ ชื่อไฟล์ ddd ทอทุงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เซฟนะครับ โปรแกรมก็จะเซฟให้นะครับ ลองปิดก่อนนะครับ ทีนี้ก็ ปิดก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาเปิดไฟล์ ddd ใน ที่เราเซฟไว้นะครับ ตรงเดสก์ท็อปนะครับ ไฟล์ทอถุงนะครับ ชื่อมันนะครับ ลองหาดูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ ก็เปิดด้วย Foxit นะครับจะสังเกตว่ารูปภาพก็จะติดมาเรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคนะครับ เป็นในเรื่องของการแทรกรูปภาพหรือ Image นะครับ เข้ามา ในไฟล์ pdf นะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็คือโปรแกรม Foxit Readder นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันแล้วนะครับนะ ซึ่งเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันนะครับ เป็นประจำนะครับ แต่หลักการก็คงไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วพบกันใหม่ข้างหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะครับ ก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ พบกันใหม่ครับข้างหน้าครับ สวัสดีครับ